รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ ห้า ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ ร้อยเรื่องราววาไรตี้
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รับชมรายการทางช่องททบห้าข่าวนี้นะคะน้องจิ๊บก็ได้พาท่านผู้ชมนะคะมาอยู่ที่วัดชัยมงคลตำบลในเวียงอำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่นะคะค่ะวันที่สามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะที่วัดชัยมงคลจะมีงานทอดกฐินหรืองานสลากพัดนะคะเชิญชวนสาธุชนผู้ใจบุญนะคะมาร่วมงานทอดกฐินกันได้นะคะและที่วัดชัยมงคลก็ยังมีสิ่งต่างๆมากมายภายในวัดก็สวยงามนะคะโดยเฉพาะหลวงพ่อพุทธชัยมงคลนะคะและก็มีหอไตรที่หลวงพ่อกำลังจะบูรณะปฏิสังขรณ์และพระอุโบสถก็กำลังจะบูรณะปฏิสังขรณ์ก็ขอเชิญชวนสาธุชนผู้ใจบุญมาร่วมกันได้เอาละค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวไปตามมาจิ๊บนะคะเข้าไปชมบรรยากาศภายในวัดชัยมงคลเดี๋ยวเราไปกราบนมัสการพระคุณเจ้าว่าท่านจะอธิบายเกี่ยวกับวัดว่าให้เราเนี่ยรับทราบยังไงกันบ้างนะคะเดี๋ยวตามมาจิ๊บนะคะไปชมบรรยากาศภายในวัดกันเลยค่ะ
ขอเจริญสุขเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแก่ญาติโยมท่านผู้ชมผู้ฟัง ทางรายการช่องห้านะอาตมาภาพนะพระครูโฆสิตสังฆพิทักษ์เจ้าคณะตำบลในเวียงเขตสามเจ้าอาวาสวัดชัยมงคล นะขออนุโมทนานะกับรายการนะได้เปิดโอกาสให้ทางวัดนะได้มีโอกาสได้พบปะกับญาติโยมนะสาธุชนทั้งหลายที่อยู่ทางบ้านเพื่อเป็นการเผยแผ่พระพุทธศาสนาเกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆของวัดนะวัดชัยมงคลนี้เป็นวัดที่สร้างขึ้นมาใหม่ในเขตเทศบาลเมืองแพร่นี่ถือว่าเป็นวัดน้องใหม่นะมีอายุหนึ่งร้อยสามสิบสี่ปีเพราะนั้นก็วัดนี้เป็นวัดที่สร้างขึ้นทีหลังในเขตเทศบาลเมืองแพร่นะชื่อวัดชัยมงคลและในวัดนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยากจะเชิญชวนญาติโยมนะได้มากราบนมัสการ กราบไหว้ขอพรมีหลวงพ่อพระพุทธชัยมงคลซึ่งเป็นพระประธาน อายุร้อยสิบสองปีซึ่งประดิษฐานในอุโบสถ แล้วก็มีพระเจ้าทันใจชัยช้างแก้วนะซึ่งเป็นพระเจ้าทันใจตามความเชื่อ เวลามากราบไหว้ขอพรก็จะได้สำเร็จทันใจสมความปรารถนาคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใด นะก็จะได้สมความปรารถนาทุกสิ่งทุกประการ แล้วก็มีท้าวเวสสุวรรณนะซึ่งมีญาติโยมท่าน ได้นำมาถวายนะก็มีคนมากราบไหว้สักการะซึ่งผ่านไปไม่กี่วันนี้ก็มีโยมจาก นะจังหวัด เชียงใหม่นะก็มาเป็นเจ้าภาพในการรำถวายบวงสรวง นะโยมเขาทำกันเองวัดไม่ได้ไปหาอะไรมาละเขามาทำกันเองมาถวายเอง นะเราก็ไม่ได้ขัดศรัทธาเพราะนั้นจึงถือโอกาสนี้เชิญชวนญาติโยมทุกท่าน นะได้แวะเวียนเข้ามาร่วมทำบุญวันนี้ถือโอกาสจะได้เชิญชวนญาติโยม นะเทศกาลนับแต่นี้ไปก็เหลือเวลาอีกประมาณเดือนกว่าก็จะเป็นช่วงฤดูกาลออกพรรษาออกพรรษาก็จะมีกิจกรรมหลายอย่างงานบุญโดยเฉพาะ นะประเพณีการทอดกฐินนะซึ่งเป็นพุทธบัญญัติที่พระพุทธเจ้า นะทรงอนุญาตให้เพราะนั้นญาติโยมทั้งหลายก็จะมาเป็นเจ้าภาพกฐินปีนี้สำหรับทางวัดก็มีคณะท่านเจ้าภาพ นะท่านรับเป็นเจ้าภาพทอดกฐินในวันที่สามพฤศจิกาปีนี้วัดมีกิจกรรมอยู่สองอย่าง ตอนเช้าเวลาเก้าโมงเป็นต้นไปทอดกฐิน แล้วก็เวลา สิบห้านาฬิกาคือสามโมงจะมีการทำบุญตาลสลักกพัดหรือกินสลากพัดซึ่งเป็นภาษาทางเหนือ เช้าทานกฐินตอนบ่ายก็ทำบุญตาลสลากพัดหรือกินสลาก นะเพราะนั้นก็จึงขอเชิญชวนญาติโยมนะที่มีศรัทธานะร่วมทำบุญ ในการถวายทานกฐินก็ดีทำบุญตานสลากพัดก็ดีนะเพื่ออุทิศไปให้กับ บุรพาชน นะบุพชนหรือบิดามารดาพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลายเพราะนั้นก็ขอโมทนาบุญใดกุศลใดที่ญาติโยมทั้งหลาย ได้มีส่วนร่วมในการทำบุญนะจะเล็กจะน้อย หรือไม่ได้ทำบุญก็อนุโมทนา ขอบุญนั้นกุศลนั้นจงมา อภิบาลปกป้องปกปักรักษาญาติโยมทุกท่านให้อยู่เย็นเป็นสุขพ้นจากภัยไกลจากเวรคิดสิ่งหนึ่งประการใด ขอให้สมความปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเทอญ